สวัสดีนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ฉันก็นางสาวสุรยานีสิบะนะคะ ก็เป็นตัวแทนกลุ่มของ กลุ่มแม่บ้านของที่นี่นะคะ กลุ่มกล้วยหักมุกอบเนยบ้านเจาะกะพ้อในค่ะ ก็ ในส่วนของความเป็นมานะคะ ก็ การจัดตั้งกลุ่มนะคะ ก็ได้ทำ ประมาณ สิบห้ากว่าปีแล้วนะคะ ก็แรกๆเราก็มีการรวมกลุ่มของกลุ่มสมาชิกนะคะ เป็นกลุ่มสตรีกลุ่ม แม่บ้านนะคะ ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าพื้นที่ของที่นี่นะคะ ก็มี ในเรื่องของวัตถุดิบ เป็นกล้วย ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่ากล้วย ปิแซบูนะคะ แล้วก็ถ้าภาษานู้นก็ ภาษาไทยเขาเรียกว่ากล้วยหักมุกนะคะ แล้วก็จะพบที่นี่นะคะมากที่สุดนะคะ แล้วก็ลักษณะของผลกล้วยก็มีลักษณะใหญ่นะคะ แล้วก็รสชาติจะออก อันนี้นะคะ นี่ก็คือกล้วยกล้วยฮับบูนะคะปิแซบูนะคะ ก็ลักษณะนะคะก็จะใหญ่นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็กล้วยที่เรามาทำนะคะ ก็เป็นกล้วยที่ ยังไม่สุกนะคะ เป็นกล้วยที่ แก่พอใช้ได้นะคะ แล้วก็ลักษณะ ของกล้วยนะคะ มันจะออกสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ อันนี้เราใช้กล้วยกล้วยหักมุกเนี่ย มาแปรรูปนะคะ เป็น สินค้าของที่นี่นะคะ ก็ ตรงนี้นะคะเราเราคือแรกๆเราก็มีการทำในส่วนของ ผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบมาก่อนนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราได้มีการพัฒนานะคะ เป็นกล้วยหักมุกอบเนย ตรงนี้ก็คือว่าที่ที่ทำที่ได้มีการพัฒนานะคะ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็คือหนึ่ง ขายได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของรสชาติความต้องการของตลาดนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าการเก็บ อ่ามันจะได้นานกว่านะคะ การเก็บนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า การขายนะคะ ตรงนี้เราก็มีในเรื่องของการคัดสรรนะคะ ในเรื่องของการคัดเกรดนิดนึงนะคะ อ่าถ้าจะเป็นเศษนะ เราก็จะขาย อ่าประมาณ อ่าครึ่งกิโลหกสิบบาท ก็ประมาณกิโลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าถ้า เขาเรียกว่าอะไร ได้ไซส์นะได้ไซส์แล้วก็ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับ เรียกว่าไซส์สวยงามความสวยงามอะไรแบบนี้ก็ อยู่ที่กิโลละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็รสชาติที่เราทำนะ อ่ามันมีสองรสชาติก็คือรสรสเค็มแล้วก็ อ่าอบเนยนะคะรสหวาน ส่วนใหญ่แล้วที่ขายดีก็รสหวานนะคะ เรามาแปรรูปในวันนี้นะคะก็เป็นกล้วยที่อยู่ในพื้น ในพื้นที่นะคะ ก็มีเขาเรียกว่ามีมีการส่งเสริมในเรื่องของการปลูกกล้วยหักมุก เพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าทั้งนี้คือ ความต้องการของ อของตลาดนะคะก็คือว่ากล้วยตรงนี้นะคะ คือจะพบมากอ่ะ ที่บ้านเจาะกะพ้อในนะคะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยสภาพที่ ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่นี่นะคะ แล้วก็ กล้วยกล้วยของที่นี่คือ ในส่วนของการรับซื้อนะคะเราก็ซื้อจากชาวบ้านที่ขายที่ปลูกแล้วก็เราก็เป็นศูนย์ก็เรียกว่ารับซื้อ ก็ตรงนี้ก็คือว่า จะมาแปรรูปอีกทีนึงค่ะ ให้ให้ให้กล้วยเนี่ยมีราคา แพงขึ้นนะคะ